เอาแต่น้อยเนาะเด็กน้อยเนาะธรรมดา สุกอย่างเดียวล่ะหัวจุ่มได้ละ มื้อนี้เดินเดินเขาเดินท้ายวิดีโอแกทักเขาเอา
บ้าน
อะไรยกมือไหว
มาหันกับพ่อกะมาหันย้ายลูกก็เลยนึกว่าพ่อมากับอ้อยอีกอันนั้นเข้าใจจะอันนั้นน่ะ
เออ
เออ
อืม
ไอ้ แกทัก เอาพ่อหวัดดีจ้าแล้วแกก็เออ
แกพอใจว่านี่ลมมันดี
แล้ว
อืม ลมมันดีครับน้องแก ห้องไปกินข้าวมันยืน ไปยืนตัวแกลายปุ่น อยู่ไหนก็ได้ค่ะอีมตอบอี
ความเลี้ยวความเลี้ยว
น้องน้องมันห้องว่าไอ้มันน่ะมันอยู่ยืนแพ้มันยืนอย่างปุ่นเมื่อกี้แต่อยู่ไหนก็ได้อะอี
บอก
อืม พ่อนี่เสียลมอยากเป็นคนมาแสดงแก
ห้ามแซงห้ามแซง
แต่อันนี้โมโหไงเจ้าโทรมาหาแม่ก็โมแล้ว
มาถึงสักเดือนเนาะพอ
อืม มันหัวไก่ไงแกเคยมากับแม่สองเตือแล้วไงเนี่ย แต่แม่มันมาตั้งนี่ตั้งปุ่นแม่มันเคยมาสักเตือ
เชียงรายแล้วเชียงรายแล้วโอ้นั่น นั่นโอ้สุดยอด
ได้คิดนี่นะ
เหวแล้วเนาะ
ต่อไปเจ็บเลย
เหว ลงเหวแล้วนะคะเหว เขาก็บอกไก่ร่องไงตรงเนี้ยเนาะ
บ้านห้วยกันใจอยู่
นี่ล่ะ
ตาอมขนมลูกอมก่อน
เออ อมสักอม
ถามหาลูกอมเจ้าของมาปกไปมีปะล่ะ มีเยอะไหม
พวกมันมีแล้วไปเอาไปกินหมด
ฮะ
มันมีแล้ว
นี่มี นี่มีเขาถุงไว้เนี่ย
รู้
เดี๋ยว
คุณเออมียาย3 เม็ด
เฮ้ยเดี๋ยวถุงนี้
มี อันนี้เห็นยางวะ
เอาเนี่ย
เออ นี่แล้วยาย
แกะใส่นั่นน่ะแกะกิน เอาเหลือในถุงให้เขาหน่อยหนึ่งออกมา ไว้ในถุงไว้หน่อย แกะใส่กล่องมาละ
ลุงแดงหมูกาลุงเดียวเป็นขึ้นนี่หมดตัว ขึ้นนี่มันตุ๊ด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 ลุง
เหลวหน่อยเนาะ
สวย น้องแค่ของจุดแค่ ขึ้นปัดขึ้นไปเลยหัว เขาเบรกอยู่ เขาหุ่นกลางหุ่นกลางเขาเนี่ยลงเป็นหนึ่งเดียว
จักเม็ดดูจักเม็ดดู มาจักเม็ดไง อมแล้วมันเร้าใจขอบคุณค่ะ
เนี่ยนี่แสดงว่ากินกาแฟโค้ง
อะ
ข้นขนาดเลยนี่คือเจ้า ซองหนึ่ง
ไม่กาแฟเพื่อสุขภาพบ่เขากิน
ไม่ใช่ที่กินที่
ซองอันนึงอะไรซองหนึ่งกิน3 วัน
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่กินหอพักนั่นแหละ ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ กาแฟเพื่อสุขภาพ
มัน
กิน
กาแฟโสม
ใช่ ตีหอพักท่านี่ย้ายเต๊แซมเจ๊กะ
จ้า จ้า
กาแฟโสม
บ่ได้กินบ่ได้กินซองกิน3
อันนั้นกาแฟส่งวะ
มื้อซอง
อ๋อนึกว่ากินมดซองนี่
ผสมกับน้ำไม่
ใจสั่งมดไหน
มาบ่ใจบ่สั่นแต่มันเหม็น
มันเป็นกาแฟโสมก็กินได้โลนั่นน่ะ
มันขม มันขมทำไม
อ๋อ
ที่ตัวเองกินอ่ะมันขมอ่ะ มันคืนท้องเขากินแค่นั้นนะซองหนึ่งเขากิน3 มื้อนี่
อืมอืม
ยังมีอีกนะนั่น <laughs> มากินเมื่อวานบ่
ว่ากินถูกบ่คันว่ะ
บ่คันน้องอ้อยบ่คันโตเลยบ่มีแพ้เลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ ไมเกรนนี่บ่ปวดเลยเนี่ย แล้วก็ตาก็บ่ปวดตาเลยนอนตื่นสายบ่นอนบ่อิ่มก็บ่ปวด มาดเบิ่งเหวเลยค่ะเพื่อน
จะไปเอวตีดอยอีเนาะมันถ้าจะเย็นเนาะถ้ามันเป็นน่ะเนาะ
ดอยยังเนี่ย ดอยยัง
ลมตุ๊
บนดอย
ไม่ได้กินไม่ได้กิน กินน้อยเดียวแล้วก็ผสมน้ำไงมันเลยเต็มแก้ว <laughs> บ่คันเลยหน่อยบ่กินยาแก้แพ้เลยเนี่ย ยาปวดหัวปวดหางเขาก็บ่กิน มันบ่ปวดเจ้าก่อนเนี่ยใส่แว่นตาแล้วมันปวดจี้จ้าดจี้จ้าดเนี่ย บางทีวีก็ปวด เดี๋ยวนี้ไม่เป็นโอ้โหมันใหม่นะ
ไปเคยขึ้นดอยอย่าไปหนักเลยสบายดี ไปต่างที่คนมาคนนี้ก็ กลางลงจะจิ้งแบบจิ้งบนนี้หน่อย
มาเต้าอังคังนะ
เอาไปเต่าแล้ว
มาเต้าอังคัง
ขางมันแก่
ขังขังแต่ไอ้ขำนั่นเต้า
ถ้ารถตัวเก่าแบบ ได้ แล้วกัดต่อก็กลางซอยกลางนั้นนี่ก็โค้งเนี่ย
อืม หัวเนาะ ว่าก็ได้ฟันกูก็เสียวอ่ะนี่ กุ้งอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะตรงนั้นละมั้ง ขากลับก็พากันไปเที่ยวต้องก็บอกเขา
โอ้ ไปเพื่อไปเนอะต้องพูดนะคะกลับกว่าเขาแหวเข้าหันมันได้อ่ะ
บอกนะ โอ้ย ก็จะไปเอวก็ต้องไปตั้งเชียงดาว
อืม ตั้งถามาตั้งเชียงใหม่เนาะตาเนาะ
เชียงดาว
เขาอยู่เชียงใหม่สบายกะเขาเชียงดาวอุ่น
แม่ เชียงใหม่เชียงรายมัน100 กว่าโลเนาะ
แต่ถ้าอยู่เชียงรายโอ้ไกลหน่อย ถ้าจะแอวข้างบนต้องไปนอนเชียงใหม่แล้วไปขึ้น
อืม
แอวจะพอขับร้อนหนึ่ง
ว่าเขาไปถึงพวกกี่โมงน่ะ
เชียงก็ดี เข้าเชียง
เขา
กับนาย
เขาไปกินข้าวเที่ยงพุทธเลย
เชียงก็ดีอะจ้ะ
ว่า
บ่ายโมงแล้ว ถ้ามากับเขาสบายคือเขากินจะได้เนี่ยจะได้อยู่ได้อยู่ได้เนาะ
ง่ายๆต้องเรื่องเยอะ
ถ้ามันมาหลายคนเก่งคนนี้เก่งคนนั้น
คนอื่นจะกินไม่กินคนอื่นจะกินไม่นะ
แม่
คนอื่นกินจะตัวสวย กินไม่ได้หมด กินหมดกินเก้า กินอย่างก็ใกล้แล้ว
สัก
มันจะกิน
สักเบียร์จนอิ่มนี่
เออ
แซ่บแซ่บ
สัตว์เยอะเยอะ
เมื่อวานนี่แซ่บอีหลีนะพ่อยเบียร์เนี่ยเขาก็กินแซ่บนะมันฮ้อนมันเหนื่อยเนาะ
อืม
มันแซ่บด้วยล่ะ มันมีปัญหาเลย
ให้นักกินกิน
มันเป็นอารมณ์ที่กินไงเข้าใจ
จะหลับเมา
มัน
ไหม
ผมมันก็ไม่ใจผมมันต้องมามึนนี่นะมึนนี่นะ
มามึงแต่บ่แต่ มึงก็ มันมึนแต่ เลยรับดีจ้ะ
ผมก็ไม่ใจขม ใจเหมือนเบี้ยสิงเบี้ยจ้างเบี้ยอย่าง
รับจนเป็นบุ๊กกว่าง
ถนนนี่เขาดีมากเลยเนาะ
ตื่นมาเยี่ยว4 โมงป่ายแล้ว ไป ตื่นกับทางบ่าย บ่าย
บนดอยสุเทพ จีจำจำพี่จีจำจำพี่มีสองใบพี่เอาใบหนึ่งก็ได้นะสี่จำจำมันออก43แต่เขาไม่ได้ซื้อดอก33 กิโลมันบอก 433ไม่มีใครเอาเลยเนี่ยหนูเนี่ยยืนตั้งนานแล้วไม่มีใครเอาเลยพี่มาสักใบสิเออยังหรอกยังหรอกไม่เอาหรอก ออก43ชอบปะปะปะ
กว้าง600 ซึ่งใช้น้ำมันรถเดียวได้ประกาศ
ไปถูกปิดเตือบอก
ถูกเด็กสองตัวเตื้อก็ สองเตื้อก็ได้ สองตัว กึ่งใบแต่ก่อนซื้อกับกึ่งเนาะ
ซื้อถึงวันนี้หนักกว่านั่นจะหลายตัว
เจ็ด โอ้ยเสียงเป็นถือเบาเลยก็ กุ้งที่ได้มาแอได้มาปันป่า
อืม
ใบหนึ่งก็ได้2,000 ปลายกับเหลือพันป่า
ยังมาเล่นหัวใต้ดินเอา
ฮะ
หัวใต้ดินคูณน่ะเดินหกตัว
เตื้อก็ซื้ออยู่
เดินสี่เดินหกน่ะ
ลอตเตอรี่มันมีโอกาส ทางหลายทางแต่ทีนี้อันนี้มันทาง
ไปตรงนี้ ตะกอนนั่นนะ ใครซื้อวันเกิดตัวเก่าปีเกิดตัวเก่านะไปซ่อไหนก็ตึงมาได้ที่ไหนก็หมดหมดหมด
ออกแต่
ขี่ขี่ไฟจังหายเนี่ยรถเครื่องขี่ซ่อนะ
เฮ้ย
ร้านไหนก็หมดร้านไหนก็หมด
เดี๋ยว
497นี่ 97นี่
แล้วว่าเฮ้ยตอนนั้นนะ หวยมันออกตรงเปเลย
ออกมา97 ปั๊บ
แกว่ามันแพง10
เออ
บาทแกเบามันออกอีตัวนั่นแหละ ลอตเตอรี่ มันแพง10 บาทแกเบา
ไปซ่อถึงขนาดนั้นเลยมีหน้าที่เอาใต้ดินก็เอาได้
มันประการได้เนาะ
อืม
ถ้าเป็นชื่อใต้ดินมันก็จะต้องเป็นชื่อ
คุ้นกะ
ตัว ปัจจัยมันปัจจัยอัน ถ้าเป็นชื่อใต้ดินมันก็ ถูกอยู่แต่ถ้าชื่ออัน หวยนี่มันออกสองตัวเนาะสองตัวล่างเนาะ
อืม
ตัวล่างสองตัวบน
ทั้งสามทั้งบนทั้งอย่างมันหลายทาง อำเภอเวียงป่าเป้า
5 กิโล
5 กิโล จะไปออกตรงไหนวะเนี่ย
ก่อนจะถึงเมืองปะเป้า
มันมีซอกมันนะเนาะขอให้ออกมานะ
มันออกชื่ออำเภอได้แต่มันจะออกในอำเภอได้
อืม
นอกเลย
อืมหน่อยหน่อย มาครั้งแรก
โอ้ตั้งกว้างๆนั่นจ้ะก
อืม
กว้างๆที่สามแยกกว้างๆนั่นก็
ใช่ใช่ใช่ ครั้งแรกเมื่อหลานไปรอหัน ตัวตังมา พี่น้องดีแม่บอกว่าอันเนี้ยเป็นน้องน้องล่าเปิดอันไหนน้องนั่นเนาะ
ก็เรื่องมาข้างไหนมาเนี่ย
อืม
ข้างไหนมานี่
อืมครั้งแรกมานี่น้องนั่นไปรอหัน
มาเนี่ยมันเป็นงั้นน่ะเนาะ เจ๊กอะ
อืมใช่ มาเอวบ่ได้เนี่ยอุ้ยแม่แกบ่สบายบ่ได้ไปหาแม่แกสักกำอ่ะ อยู่จะได้
อันนี้มันน่าปั่นรถถีบขึ้นเลยฮะ
โอ้นี่เขาทำอย่างดีเลยเห็นไหม
อีน้องมันได้อยู่ปุ่นอ่ะ อยู่แม่ตะเมียวปุ่น ผักหลังค่ะ ได้แฟนคนจีนอยู่ปุ่น ตาจันนี่มีพี่น้องกี่คนตา
โอ้ยอยู่เมืองแปร่ อยู่เมืองแปร่เป็นคนอยู่
ลาด
แม่ฮ่องสอนสองคนอยู่นครสวรรค์คนก็
ออกมาพูดเอา
เหลือกี่คนเหลือสี่คน วันนั้นเมืองแปร่ก็มาแล้ว ซื้อก่อนซื้อนั่นมาแล้วก็ปิด แต่เข้ามาแต่มันก็มี แม่ฮ่องสอนนั่นบ่ใช้กับ รัฐ แม่แกตายแม่ฮ่องสอน
อ๋อขึ้นเขาอะ เออขึ้นเขา ตาคนนั้นก็จะกลับมาไวเลยเนาะมาจันทบุรีเนาะ
จะมาปลูกมันนะก้าเขา ต้องมานอนคืน ออกมา
มาผูกแหละ วันฮือมาไปกันจะได้
เอาพิมพ์บัตรพิมพ์บ่พิมพ์บ่
ดวนจะอีแบบพิมพ์ก้าตา จะว่ามันด้วนก็ด้วนอยู่นะเนี่ยส่งขึ้นได้อะ
ด่วน เขาลูกเขาล้างงานมาโดยเฉพาะอะ
แต่ว่าพิมพ์บัตรนี่วันเดียวบัดแล้วแล้วกับเดียวเนาะ
แล้วเอาไปฮื้อเห็นมั้ย
ลบ นอกจากจะเอาไปถ้าจะมีเนาะ
เออ
ก็จริงแกไปซบนี่ไปหมดตั้งแต่ตาจันนะไปไหนแกก็ไปหมดอ่ะ
แม่น เวลาเป็นจะอี้นี่บัดไม่ยินติดติดแกนี่มันจะโทรมาส่งอยู่กะหา
โทรอยู่กับ ช่วงหลังๆมีรายหน้านี่ถ้าจะว่าตอนนี้แหละถ้าจะมีกับอีหน้าบ้านคนเดียวนะอีหน้าบ้านให้มันหู้แล้วนี่ ว่าแกบ่สบาย ก็รายงานไปคน ไปกับกับทองเป็นได้โทรกับทอง วันสุดท้ายแกมันเผาศพ แก
ปึ๊บปึ๊บขึ้นเขาขึ้นเขา
โทรหาบิดา ไม่ว่าอะไร เดี๋ยวอยู่กับที่งกแบบ
เอาโหแล้วกัน
ฮะ
เอาโหแล้วกัน
เอา
เลี้ยงปลาเป้า20 กิโล
เท่าขนาด ในการแต่
ไม่มีสัญญาณ
เดี๋ยวนี้มีสัญญาณ
มี
บรรยากาศ ภูเขาภูเขา สัญญาณว่างเลย
บนดอยยิงไว้ก็เป้าถึงได้ตรงนี้เนาะ
อืม
ไว้ก็เป้าตะกี้ว่า5 กิโลมาเดินมา17 กิโล จะได้ของมัน ที่ว่า5 กิโลเหมือนเป้าเดี๋ยว17 กิโลก็หันไปคือ
ตะกี้เมื่อมาเหมือนที่เขาอ้างว่า30กว่ากิโลรู้
ก็ไม่ใช่ตะกี้มันหันไปเลยใหญ่นะมันน้ำมีแล้ว
ถูกไหมล่ะ
มาแล้วเน็ต
สัญญาณอะไร
เขาละ
ต้อง
เมื่อยแล้วเพิ่นน่ะมันหยังอ่ะขาบ่ค่อยก็ดียังจะมาปั่นกับเขาน้อยเติม
อืม
นุ่มเท่าไหร่ยังนุ่มอยู่แล้วน่ะ ประมาณ40กว่า50ไม่ถึง ขาบ่ดีก็มาปั่นกับเขาปั่นก็บ่ไหวแล้วเนี่ย ไหวแล้วไหวแล้วถอยหลังมากมาก แต่พวกนี้เขาเก่ง
อ๋อแห้งมาปั่นมาขวางจะอี้วะเนาะ
ปวดขา ปวดขา ขึ้นเขาขึ้นเขา กินยาแก้เมาไปแล้วไปส่วนหน่อย หูก็ไม่อื้อ เหวทั้งอะไรเหว
แล้วก็จากบ้านเขาไปถึงบ้านเซล ชั่วโมงเนาะชั่วโมงไปหน่อยได้
สมมติ เจอก็บอกแล้วนะครับ